เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เวสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะ พระเสาร์นะคะได้มีการโคจรนะคะมาอยู่ร่วมกับพระราหูนะคะในราศีกุมส่งผลอย่างไรนะคะกับชาวธนูบ้างคลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับ ชาวธนูนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2568 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ก็เกือบครึ่งปีเลยนะคะที่พระเสาร์นะคะจะได้ย้ายมาสถิตนะคะร่วมกับพระราหูคู่มิตร เป็นคู่มิตรที่เป็นคู่มิตรเด่นดังต้องบอกแบบนี้เลย นะคะมาอยู่ร่วมกันนะคะในราศีกุมซึ่งอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนสหัชชะของชาวธนู ในเรือนสหัชชะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ในเรือนสหัชชะเกี่ยวข้องกับการเดินทางในระยะใกล้ๆญาติสีพี่น้องต่างๆนะคะรวมถึงเพื่อนฝูงสังคมใหม่ๆนะคะการเดินทางรับทรัพย์แบบนี้เป็นต้น นะคะเกี่ยวกับการเดินทางการสื่อสารการพูดการเจรจาและเกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ พระเสาร์เนี่ยเขามาจากในเรือนการเงินของคุณด้วยนะคะแล้วก็ไปอยู่ ในเรือนสหัชชะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น นะคะสำหรับชาวธนูที่จะได้รับนะคะในช่วงครึ่งปีหลังส้มต้องบอกว่าเน้นในเรื่องของงานเงินนะคะ เน้นในเรื่องของงานเงินเลยนะคะเพราะว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะต้องพักนิดนึงเนาะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของงานเงินเนี่ยสำหรับพระเสาร์และพระราหูเนี่ยส้มมองว่า เขาจะให้สิ่งดีๆกับคุณนะคะในเรื่องของอะไรบ้างในเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งการสื่อสารเบื้องหลังก็ตามนะ ส้มมองว่าคุณจะได้รับโอกาสใหญ่ นะคะได้รับโอกาสใหญ่ใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจา เสมือนกับว่า คุณมีสาลิกาลิ้นทองอยู่กับตัวนะคะคำพูดเป็นทรัพย์วาจาเป็นทรัพย์ พูดดีเจรจาดีจะยิ่งมีทรัพย์ได้งานใหญ่ ใครทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจาแบบนี้นะคะจะมีในเรื่องของงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่เข้ามา หรือได้รับการโปรโมทในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการอัปเกรดตำแหน่งหน้าที่การงานให้เพิ่มสูงขึ้นต้องบอกแบบนี้เลย นะคะอัปเกรดตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้นและมีในเรื่องเงินที่เข้ามานะคะเขาเรียกว่าเป็นการเดินทางเพื่อทำงานและเพื่อรับทรัพย์นะคะรวมถึงเรื่องของ connection เพื่อนฝูงค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ก็จะยิ่งดีนะส้มต้องบอกเลยนะคะใครทำงานออนไลน์ทำงานฟรีแลนซ์นะคะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับ ดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์นะคะบอกเลยว่าในเรื่องของ connection จะมี connection ใหม่ๆ นะคะเพื่อนฝูงเข้ามาเป็น connection ที่ดีสำหรับคุณ นะคะ connection ที่ดีจะมีแล้วก็ในเรื่องของญาติพี่น้องหลายคนอาจจะได้ไปทำงานมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเข้าไปอยู่ใกล้บ้าน นะคะโยกย้ายที่อยู่ไปอยู่ใกล้ญาติพี่น้อง นะคะหรือว่าเป็นในเรื่องของเพื่อนฝูงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส้มมองว่าเรื่องดีๆค่อนข้างเยอะแต่เรื่องที่ต้องระวังก็มีเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่ต้องระวังคือการโดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของเงินหรือในเรื่องของงานจากญาติพี่น้องเช่นเดียวกันหรือจากเพื่อนฝูงหรือว่า connection ในบางคนเพราะฉะนั้น ส้มจะให้คุณพิจารณาคนที่เข้ามาในชีวิตคุณดีๆโดยเฉพาะในเรื่องของญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง นะคะ ในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆในเรื่องของการทำงานก็เช่นเดียวกันนะคะนะในเรื่องของการเดินทางเอกสารสัญญาต่างๆเช่นเดียวกันค่ะ คือส้มมองว่า ในเรื่องของการ move อะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางเพียงอย่างเดียวแต่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณดูแลให้ดี เพราะว่าโดยเฉพาะในเรื่องเงินมันอาจจะมีการบิดได้ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรแบบเนี้ย บิดพลิ้วได้นะคะ ระวังในเรื่องของกฎหมายตรงนี้ด้วย ประมาณนี้เลย นะคะ ในการที่จะเลือกคบคนอยู่ใกล้ชิดใครเนี่ย ต้องบอกว่า connection ที่ดีก็มี แต่ว่า connection ที่ต้องระวังก็มีเช่นเดียวกัน จะหุ้นส่วนจะทำอะไรกับใครเนี่ยต้องดูให้ละเอียดนะคะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ เมื่อ พระเสาร์กับพระราหูอยู่ร่วมกันตรงนี้นะ ใบแรกนะคะ ขึ้นไพ่8ถ้วยเลยนะ ถ้าเป็นงานออนไลน์เนี่ย ส้มบอกเลยปังจริงๆนะคะ หลายคนเนี่ยรู้สึกเบื่อเซ็ง งานเก่า โปรเจกต์เก่า ธุรกิจเก่า รู้สึกว่าเราสร้างอะไรไว้เยอะแล้วก็ได้ นะสำหรับชาวธนูรู้สึกว่าเราสร้างอะไรไว้เยอะแล้วเราอยากจะไปทำอะไรที่มันใหม่ๆ นะคะ แต่ก็ยังไม่กล้าทิ้งเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะ ขึ้นไพ่ Justice หัวกลับ เนี่ยเป็นการจบ อยากจะจบกับงานเดิมงานเก่า ธุรกิจเดิมธุรกิจเก่า เรารู้สึกว่าเราทำอะไรที่แบบ มันเป็น ซีนที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตไว้แล้วแหละ เราทำไว้แล้ว นะคะ ในเรื่องการประสบความสำเร็จในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เราทำไว้มันเกิดขึ้นแล้ว แต่เรารู้สึกว่าโอเคเราอยากตัดจบตรงนี้เพื่อไปทำเพิ่ม เพื่อไปทำใหม่ <laughs> นะคะ แต่ว่าส้มก็ต้องบอกว่า แต่ในบางคนก็ยังยื้อของเก่าเอาไว้นะ นะคะ ในบางคนมีการตัดจบเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในช่วงกันยาตุลา นะคะ พอในช่วงพฤศจิกาเนี่ยส้มมองว่า มันจะพ้น ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เปลี่ยนแปลงในช่วงกันยาตุลา พฤศจิกาก็จะไม่ได้เปลี่ยนแล้วนะ พฤศจิกาจะไม่ได้เปลี่ยนแล้วนะ ในเรื่องของงาน จะยัง พยายามที่จะประคับประคองธุรกิจเดิมธุรกิจเก่าเอาไว้ สิ่งที่คุณจะต้องระวังนะ ขึ้นไพ่ The Emperor อาจจะเป็นลักษณะของผู้ชายใกล้ชิดกับคุณ ส้มมองแบบนั้นนะคะ ให้คุณระมัดระวังเรื่องเงินการเอาเปรียบในเรื่องเงินจากชาวตุลผู้หญิง ชาวเมษผู้ชาย ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันผู้ชายผิวขาวร่างเล็กอายุน้อยกว่าคุณ แต่มันเป็นแบบนี้คุณส้มจะบอกแบบนี้ว่า ตัวคุณเองถ้าเป็นตัวคุณเองอะ สามารถที่จะทำงานทำธุรกิจแล้วสามารถที่จะแบบว่า พยายาม ที่จะรั้งที่จะดึงธุรกิจประคับประคองธุรกิจให้เป็นเหมือนเดิมอะยังสามารถทำได้อยู่ เพราะว่าคุณรู้จักใช้เงิน ตัวคุณเองอะใช้เงินประหยัดมาก รู้จักใช้เงินมากๆนะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของคนอื่นเนี่ยนะคะ เป็นผู้ชายที่อายุมากกว่าที่อาจจะสร้างปัญหาการเงินให้กับคุณได้ Page of Pentacles คุณเก็บเงินนะ ส้มเห็นเลยว่าตั้งแต่ในช่วงธันวาไปจนถึงกุมภาเนี่ย คุณเก็บเงินเลยอะ เพราะว่าคุณกังวลอนาคตคุณ นะคะ คุณกังวลอนาคตนะสามไม้เท้าหัวกลับคุณกังวลในเรื่องของอนาคตและอีกอย่างหนึ่งคือมีคนมาขอพึ่งพาในเรื่องการเงินกับคุณแต่คุณไม่ได้ให้ง่ายๆ เพราะคุณกลัวคุณรู้สึกว่าเงินมันหายาก นะคะ เรื่องเงินที่มันจะเข้ามานะคะจากงานออนไลน์อะไรประมาณนี้งานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีงานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำนะคะหรือว่างานที่มันจะปังในยามค่ำคืนเนี่ยมันมีอยู่ นะคะตัวคุณค่อนข้างระแวดระวังมากๆเพราะว่าเอาจริงๆในช่วงกันยาตุลา มันมีเกณฑ์ที่คุณจะโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินแล้วคุณเริ่มกลัวละ จริงๆให้คุณไประวังตั้งแต่แรกเลยก็ดีนะนะคะ คุณน่ะจะขยันเก็บเงินมากขึ้นในช่วงปลายปี เพราะคุณรู้สึกว่าเงินมันหายาก ไม่อยากโดนโกงโดนหลอกแล้วเนี่ยค่ะ Ace of Pentacles เก็บเงินอย่างเดียวเลย ใช้เงินแบบประหยัดแล้วก็มัธยัสถ์มากซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะความกังวลเนี้ยมันทำให้คุณขยันทำงานมากๆขยันเก็บเงินมากๆเลยนะคะแล้วก็มีเงินเข้ามาตลอดต้องบอกว่างานเนี่ยก็จะเข้ารัวๆเงินก็จะเข้ารัวๆเช่นเดียวกันแล้วก็ ขอให้คุณประหยัดมัธยัสถ์อย่างที่ไพ่ขึ้นเถอะมันจะดีมากๆนะคะ ในเรื่องของ โชคลาภนะคะมาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันผู้หญิงที่มีความร่ำรวยนะคะหรือแบบรักสัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะก็จะเป็นมาจากเลขที่บ้านหรือว่าคนรักคู่ครองนะคะ เพื่อนสนิทต่างเพศก็ได้นะ เลขนำโชคนะคะได้201นะคะ201ขอบคุณชาวธนูนะคะขอให้ชาวธนูมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนักเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงโหวตกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็